สวัสดีครับท่านสมาชิก We Love Pigeon วันนี้วันที่ 19 ใช่ไหมเอก17ขอโทษ หวยออกเมื่อวาน วันนี้ 17 พฤษภาคม 2563 หลังจากที่นก กรงเคียงเพชรบุรี ซ้อมมาหลายครั้งแล้วนะครับ ก็พักไป2 วัน เพราะว่าไฟสุดท้ายนี่ ก็บินกันแบบลากเลือดเลยนะครับ ก็มี กลับมาถึงบ้าน ตอนเช้าตายไปตัวหนึ่ง ก็ถือว่าอากาศร้อนมาก วันนี้ก็เลยมา เริ่มใหม่ เริ่มที่ดอนหอยหลอดนะครับ แต่วันนี้จะปล่อยเร็วหน่อย เพราะแดดมันแรง นะครับ แดดแรง เดี๋ยวจะปล่อย 6:30 นะครับ ช่วงนี้ต้องรีบซ้อม หนีมรสุม เดี๋ยวถ้ามรสุมเข้านี่ไม่ต้องซ้อมกันแล้ว ซ้อมแบบ ลนลาน ก็พังได้เหมือนกันนะครับ ตอนนี้ต้องสร้างความแข็งแกร่งให้นกก่อน มายืนแถวระยะ 50-60 โล 70 โล คือประมาณบ้านแหลมก่อน ก่อนที่จะไปต่อไอ้หาดเจ้าหัวหินเนี่ย ตรงนี้ต้องทำให้นกแกร่งก่อน ต้องหลายเที่ยวหน่อย เท่าไหร่แล้วตอนนี้
24แล้ว
24เราปล่อย 30 นะ 24 ตอนนี้ 6:24 นะครับ ก็ ดวงอาทิตย์เริ่ม แผดความร้อนออกมาแล้ว เริ่มแล้วนะครับ เดี๋ยวรออีกสักพัก อีก 5 นาที 6 นาที ครับ ช่วงระหว่างรอเวลานี่เดี๋ยวสมาชิก ชมวิวทิวทัศน์ไปก่อนนะครับ ชมวิวไปก่อน วิวสวยๆ ที่ทางเข้าดอนหอยหลอดนะครับ ถ้าเข้าไปข้างในนี่ตามถนนนี่มันก็จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวเขาเรียกว่า ดอนหอยหลอดนะครับ ชายทะเล มีของกินของฝากเยอะแยะนะครับ สงสัยแถวนี้เป็นดงหอยหลอด แถวนี้เขาเลี้ยงอะไรกันวะเอกหอยหลอดหรือหอยแครง
นี่ไอ้นี่บอหอยแครง
เนี่ยเหรอ
เนี่ยหอยแครง
ไม่เห็นตัวเลย
อยู่กลาง
มีไหมหอยแครงมีไหมเนี่ย
น่าจะอยู่กลาง
เลย
ข้างๆมี
นี่ครับเป็นบ่อหอยแครงเห็นเอกว่านะ บ่อไม่ลึกนะ
ไม่ลึกถ้าหอยแครงไม่ลึก
หอยแครงไม่ลึก แล้วก็เอาอาหารอะไรมากินล่ะ
ธรรมชาติครับ
อ๋อกินธรรมชาติ ดอนน่าจะเป็นดอนหอยแครงนะทำไมเป็นชื่อดอนหอยหลอด
เลี้ยงกันเองข้างในนู้นน่าจะลอยหอยหลอดน่าจะหอยหลอด
ครับ
ไอ้นี่เอามาเลี้ยง
ก็แสดงว่าหอยในธรรมชาติจริงๆคือหอยหลอดเป็นหลัก ถึงได้ขึ้นชื่อว่าดอนหอยหลอดนะครับ หอยแครงนี่เป็นฟาร์มเลี้ยงเลยเป็นบ่อหอยแครง ครับตอนนี้ก็ให้สมาชิกได้ชมนักกีฬา หลังจากกินน้ำกินอะไรกันเรียบร้อยแล้ว รู้ตัวว่าจะได้บิน ตื่นเต้น ครับมีสองชั้นชั้นบนชั้นล่าง กับชมวิวกันนะครับ ชมวิวทิวทัศน์ไปด้วยกัน มาทั้งทีก็เก็บเกี่ยว ธรรมชาติไปก่อนนะครับความสวยงามของธรรมชาติ ความสะอาด นะครับ ความสะอาด ความเป็น ความบริสุทธิ์ ของสภาพแวดล้อมนะครับสิ่งแวดล้อมที่ดี นะครับ สมาชิกได้ชม เห็นไหมครับ สวย แต่อากาศนี้จะบอกว่าสวยจริงๆก็ไม่แจ่มเท่าไหร่หรอก เนี่ยมรสุมเริ่มจะเข้าแล้ว ไอ้พวกที่ซ้อมช้าเนี่ยอันตรายแล้วล่ะ ครับ ท้องฟ้าก็ไม่สวยงามเท่าไหร่สมาชิกเห็นไหมครับ อนาคต อีกไม่กี่วันคิดว่ามรสุมน่าจะมาบ้างละ ครับ ดูธรรมชาติกันเพลินๆได้กำไรนะครับออกมาซ้อมนกเนี่ย30แล้วใช่ไหม เดี๋ยวรอสัญญาณ ครับเดี๋ยวเราจะปล่อยนกนะครับ เอาเลย โอ้โห ดูดิ มันขี้ใส่เสื้อผมเลยเนี่ยดูดิ ต้องไปฟ้องเสียเคียงแล้วเรียกค่าเสียหาย อากาศไม่สวยเท่าไหร่ เห็นไหมครับเห็นในภาพเห็นไหมครับ เยอะเลยสิเนี่ย ไอ้ที่ขูดอยู่นั่นแขวนอยู่นะ เอาเวลาว่างขูดขี้ไปก่อนก็ได้ เป็นเอาปุ๋ยออกมาให้ ต้นไม้ ยังวนอยู่นะครับ ปล่อยเสร็จก็เอาปุ๋ยมาให้ต้นไม้หน่อย ครับเราเอาปุ๋ยมาเอาขี้นก มาทิ้งตรงนี้ดีมีประโยชน์ แต่อย่าเอาพวกถุงพลาสติกมาทิ้งกันแล้วกันเป็นโทษกับธรรมชาติ นะครับ ตอนนี้ก็ยังวนอยู่ โอเคนะครับ ครับตอนนี้ก็มีรถเข้ามาซ้อมอีกเหมือนกันคันหนึ่ง ซ้อมไหม ปล่อยที่ไหนอ่ะ กลับรถมาเด็กใกล้ๆกันหน่อย
รอดู
เต็มเลย ก็กรงไม้ มาซ้อม ตระกูลเตชะอุบล
หานกใหญ่ออกไม่หมด
ถอยตรงมาตรงมาตรงมาถอยตรงมา ชื่ออะไรวะเดี๋ยวจำชื่อไม่ได้แล้ว สืบนาคเสถียร เป็นไงสืบซ้อมถึงไหนแล้ว
สวัสดีพี่
เต็มไปไกลถึงไหน
ก็เพิ่งเนี่ยวันนี้เพิ่งมาไกลเนี่ย
เอาที่นี่เลยนี่ไปไกลมาแล้วนี่ล่นลงมา อากาศวันนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ แต่เจาะเข้าไปแล้วล่ะ
ต้องรอต้องรอ
ปีนี้กี่ตัวเสือใต้
200 กว่า
200 กว่า
200 กว่าตัว
กรงไม้กับกรงพี่น้องใช่ไหม
ครับ
สองกรงเลย โอ้เยอะเหมือนกัน
กงเดียว
ฮะ
สาทรไง ที่เดียว
กรงอยู่สาทรเอาแล้วกรงสแกงงามอ่ะ
กงตะแกงงามนั้นเลี้ยงเหนือ
อ๋อคนละสายกัน สแกงงามเหนือสู้เขาไม่ได้ใช่ไหมเป็นรองตัวนั้นนะ
ไม่รู้ว่าผม
แต่ดีไม่แข่งใต้แต่ประหยัด ไม่เสียนก
เหนือมันพูดลำบาก พูดลำบากพูด
นี่กี่เที่ยวแล้วเนี่ยมาถึงหอยหลอดเนี่ย
เพิ่งเที่ยวแรกเนี่ยดอนไหนรอด
เปิดทางตรงนี้เลย
ไม่ใช่ซ้อมมา10 กว่าทีแล้วกว่าจะมาถึงนี่
อ๋อ
10 กว่าทีแล้ว
หอยหลอดครั้งแรก
ครั้งแรก
โอ้ครับถ้าใครไม่รู้จักน้องสืบก็รู้จักซะน้องสืบนี่ มือเก่า มือซ้อมเก่า มือซ้อมประจำตระกูลเตชะอุบลเลย ครับสืบนี่เขาปล่อยเป็นเข่งนะครับ เดี๋ยวจะให้ ชมว่าวิธีปล่อยไม่เหมือนกัน